โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็ฮีโร่ Thunderbringer ทุกคนในโหมด CM นะ เล่นเป็นเลนกลางนะ เป็น Thunder หลุดก็เลยจัดสักหน่อยนะ เจอเป็นเต่านะ กดเลย มันจะรูนไหนวะพี่คิดว่ารูนไหนบนหรือล่าง
พี่ว่ารุ่นบน
โอเคจับไป กูวิ่งไปเลย เห็นไหมพี่ลูกกลมๆทองๆ
เชื่อกูปะ บอกแล้วรุ่นบน
พี่ขี้โม้อ่ะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ก็รุ่นบน แต่ไม่ใช่รุ่นจริง
เนี่ยผมตัดสินใจว่าจะวิ่งไปล่างนะแต่แบบ
มึงไม่ตัดสินมึงไม่เชื่อสัญชาตญาณตัวเองไงมึงเชื่อแต่คนอื่นไง
ไม่เชื่อในโชคชะตาของตัวเองไงแบบ ดวงตัวเองบางทีแบบวิ่งไปแม่งหมา ก็เลยถามพี่ไง แต่ดิดูล่างเป็นยังดีว่า
มึงหัดเชื่อแต่คนอื่นเนี่ยมึงไม่เชื่อใจตัวเองไง มึงอะ
เป็นแค่รีเจน เสียงอะไรมันหึ่ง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 จากเต่าแล้ว
ก่อนจะโทษตัวเองโทษคนอื่นก่อนกูว่าดีกว่า
ก่อนโทษตัวเองโทษคนอื่นก่อนทำไมไม่ลองโทษคนอื่นก่อน อันนี้พี่คิงไปไหนนะ ไป10 นาทีไปไหน เน้นอะไรดีวะทุกคนเน้น1เน้น2ดีวะ เน้น2แล้วกัน ไอเทมก็น่าจะแบบแนวเดิมทุกคนกิมมอสเปลจอเวทอะไรเงี้ย กิมมอเร็วทีมนู้นก็เจ็บปวดแล้วก็ต้องมีสเปลนะแทงเยอะ มีแต่อะไรมันมีแต่หมึก กุ้งไม่มีกุ้งมีเตา กุ้งกูมาจากไหน
นี่มันตั้งวงน้ำเต้าภูป่าเลยไอ้เดี๋ยว
น้ำเต้า <laughs> มันมีหมึกด้วยอ่ะน้ำเต้าปูปลา
มันมีเสือด้วยไง พาสเคนเนี่ยเสือ
มีเสือ มีเต่าด้วยเหรอวะน้ำเต้าน้ำเต้าปูเต่า อ๋อมันคลิกขวา
ระวัง
คลิกขวา skill ไว้ เหี้ยมันมาหกก่อนกู
Bloodlust.
เฮ้ยบัตรสลัดแล้ว
กูยอมตายเพื่อเฟิร์สบัต
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
เอาไปล่าง มีใครจะตายเปล่าวะ
ไม่เมย์
มีเคนแต่เคนไม่น่าตาย เอาดูกัน
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
เฮ้ยได้ดูจริงแล้วเว้ย
กูบอกแล้วรุ่นบนรุ่นจริงมึงเชื่อกูยัง
แต่แม่งเป็นบล็อก เต่าไป เรานี่มีอันตีนะ
พาดิพาดิพาดิ
อ่ะ
เอาแอดซิดก็พอแล้วมึงอะ
แค่ซิก็เพียงพอแล้ว
เออ
เต่ามันยังไล่อยู่แล้วนะ ตายหาเต่า
มึงได้ double assist เลยนะไม่ว่า
Defend your buildings, damn it!
ศัตรูหายไป
ตัวเดโวมากระซวกหัว
ใครเข้ามาดูกูวะ
พี่ขีมเปล่า
ไม่ใช่
พี่จะตายหาแล้วพี่
เพื่อนกูตายแทน กูทำได้แค่นั้น
ไปแล้วกลับบ้าน เอ้ยพี่อย่าเพิ่งตายนะผมถึงบ้านเดี๋ยวว่าไป
ถอยไป
กูเอลดีเนาะพี่
เฮ้ยเฮ้ยวาร์ปวาร์ป วิ่งมาดาลีมานาให้ เลี้ยวเอ้ยขวดมาวะขวดมาลีให้เราไปลุย อ้าวโอเค แม่งมันดึงกันไปแล้ว เฮ้ย ตรงมันเหมือนมันจะเล่นต่อเต่ามาเปล่าวะ
ใครแค่นั้นเดี๋ยวสโลว์ให้
เดี๋ยวนำร่องให้ก่อน เอาไหมเอาไหมเอาไหม สวย
ปริมาณาเมีย
ยัง5 วิ
พี่ไปตัดรูนนะรูนจริงรูนบนอะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เฮ้ยรุนจริงรุนบนวะ
มั่นใจนะเว้ย
เฮ้ยข้างล่างตายแล้วนะเมียนติอ่ะได้หนึ่ง เฮ้ยจริงว่ะพี่เฮด
กูบอกแล้วกูอะ อินุมากิ
กลัวของจริงกลัวของแท้นะ
กูปากอายาสิทธิ์ไม่ใช่
เฮ้ยโดนเกี่ยวอยู่ไปหมดแล้ววิ่ง มันเบลไปทางไหนวะอ่ะนี่ นี่โดนกูพาโดนกูพาไง เริ่มเข้าหลังเข้าหลัง
Serial killer.
วิ่งมารีมานาให้
ไปแทงความกูทีดิทันเดอร์ไปลุย
เดี๋ยวเสียงป้อมวะ เฮ้ย บายมันพี่สวย
กูอย่าตาย
ผมก็กลัวโดนมันผลักเหมือนกัน
ศัตรูหายไป
กูก็ต้องกลับบ้านเนี่ยกาแฟกาสด
กลับผมกลับเหมือนกันเลย มาแล้วเท้าแซดที่เรียกว่าจะเล่นโกดมานะแต่เท้าแซดก็ได้วะ เก็บตังค์มาทำกิมมอ
ศัตรูหายไป
นึกว่าเก็บตังค์ไปทำนม
อะไรนะ
นึกว่ามึงเก็บตังค์ไปทำนม ไปทางสวยซะ
มันไปเวรได้ไงวะ วาร์ปไม่มีนะเฮ้ยอันติไม่มีด้วย
กี่วิอะ
10 วิได้
2 ให้ได้2 วิได้
เกณฑ์ไปไหนวะ
เอาขวดมาจะไปเก็บรุนมา
เฮ้ยมันจะแดกหัวแล้วนะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่ะเอาเฮียตายเลยเหรอวะนึกว่าจะเหลือสักนิด ผมมา
Ultimate Warrior.
เฮ้ยสวยได้ลูดได้ลูด
Nemesis.
โบ๊ะ รีเจนพี่รีเจนรีเจน
ทันเดอร์ไม่น่าเกลียดเลยรัดใช่ป่ะ
เอ้ยผมลาดแล้วผมเอารีเจนมาให้นะ
รุนบนอีกแล้วใช่ไหม
รูนบนรูนบน
กูบอกแล้วรุนบน มึงต้องเชื่อพี่ กูล็อกรุนไว้ให้มึงเลยอะรุนต่อไปก็คืออยู่บนเว้ย
ล็อกให้เลยอ่ะ ตั้งระบบออโต้อย่างเงี้ย
กูล็อกไว้ให้ละ รุนต่อไปก็รุนบน
เฮ้ยจริงปะนะ
เออ แล้วสุดท้ายมันเรารุนรอบที่12 นาทีมันจะเป็นรุนล่างมันจะเป็นรุนอิลูชัน
อิลูชันเลยว่ะ
คอยดู
เพื่อนติ๊กอะไร มีวาดอ่ะ
เออน่าจะ จำไว้นะ12 นาทีจะเป็นรุนอิลูชันอยู่รุนล่าง
เฮ้ยมีจริงวะไอ้ที่นี่รู้เรื่องแต่มันเพียบเลยกูต้องถอยก่อนยังแก้ไม่ได้ เดี๋ยวต่อไปจะ10 นาทีจะเกิดรูนบนก่อนแล้วข้างล่างเกิดรูนล่างเป็น
ใช่แล้ว รุนที่12อ่ะรุนที่6มันจะเกิดรุนล่างเป็นรุนอิลูชัน
ดูดิเพียบ งานกูเจอส้นตีน ไม่รอดไอ้เหี้ยตาย ตัว
ฮะมึงเชื่อกูยัง รุนบนอีกแล้วแหละ
อิลูชันนะเฮ้ยรูนบนเหมือนเดิมอ่ะไปดิพี่ไปตัดดิไปตัดดิ
รุนบนรุนบน
กูบอกแล้วแล้วรุนต่อไปมันจะเป็นรุนล่างเป็นรุนอิลูชัน
เอ้ยมาช่วยแก้หวานหน่อยนะ โวมันจะดึง
มึงคอยดูนะ มึงเชื่อพี่เนาะรุนต่อไปรุนล่างอิลูชัน
ระวัง
จับไปดิ
ถ้ากูทายถูกแล้วมึงเรียกกูพระเจ้าได้เลย
จับไปจับไปให้แก้หวานแก้หวาน ไอ้ยิบไม่มีแล้วหมดแล้ว
โอ้โหเฮียเคน
ผ่าดิได้ตัวหนึ่ง
แต่กลางด้วยมั้งนะกลางก็เจ็บ เต่าข้างหลัง อยู่วิ่งออกมา อ่ะ
ถอยแล้วมิโซแถบไม่ไหวหรอก
กลัวอะไรโซแท็บเพื่อนอย่าไปกลัว
ไอ้คำว่าอย่าไปกลัวแม่งกูตายโซแท็บมานักต่อนักละ
หันหลังหันหลังเออ คือมันเป็นดอนมันจะกลัวทำไมวะโซแท็บ
อิลูชันรุนล่างกูย้ำอีกทีนึง
<laughs> กูว่าไปรอเลย รู้เรื่องคูลดาวด้วยของดีเฮีย
เออ ถ้ากูทายถูกอะเรียกกูว่าพระเจ้า
เตรียมสรรเสริญเลยใช่ไหม
อืม
หมดแล้วอ่ะ แต่มันเดินมาเหมือนแม่งรู้ไอ้เหี้ยหวานหมดแล้วไม่ใช่เหรอ10 กว่าวิเลยนะพี่อันเตีย เฮ้ยสวย อ้าวไอ้ที่นี่โดนดึงได้ไงนะ
ว้า
มีใครจะตายปะ
เน้นหน่อยนนท์เอ้ย
อ้าวมันไม่ใช่อุลิชั่นเลยพี่
เดี๋ยวมันเป็นรูล่างนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมาว่ะ
<laughs>
พี่กูมาว่ะ
และอีก2รอบอ่ะมันจะเป็นรูล่าง2รอบแล้วก็ขึ้นไปเกิดบนมึงคอยดูนะ
ก็คือรูล่างรัวๆสองรอบแล้วเกิดบนเลย
เออแล้วก็ไปเกิดบนเป็นรูนที่อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแต่เกิดบนแน่นอน ถ้ามันกูทายแม่งขนาดนี้กูไม่ไปซื้อเลขวะ
เออซื้อเลขไป
กูคงถูกไปนานแล้วแหละ
เฮ้ยเหี้ยปลาหมึกมันบิงแล้ว
แต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะจ๊ะ
แต่เราคนดี มึงจะปิงทำเหี้ยอะไรด้านปิงแล้วมึงก็เก็บ
ให้รู้นะว่ากูกำลังจะเก็บรู
อ๋อกำลังจะเก็บนะติ๊กให้ดูติ๊กโชว์เหมือนดอทปะปิงปิงโชว์แล้วก็ตีของโชว์เงี้ย
ปิงแล้วก็ตีของทิ้ง มีผ่าวะเดี๋ยวเพิ่งนะ
มี
ผ่าดิ
กลางมันไล่อยู่พอดีได้สอง เอาตายเลยเหรอวะ ไอ้นี่มาข้างหลัง
ให้นี่ เราเมื่อกี้คือเกมแรกของวัน กูไม่ได้เอาจริง
ตอนนี้เอาจริงแล้ว มันบิงหนึ่ง อันนี้หวาดไม่มีเอ้ยรอบนี้ก็ออกรูล่างนี่หว่าพี่กูบอกไว้ รอเลย
<laughs>
รูนบนแล้วพี่ขี้หมอหมดละหมดละ
แต่เป็น illusion นะรูนบนเป็น illusion นะ
เอ้ยข้างบนเอลูชั่นนะ ไปฟาร์มบ้านข้างบนไปเฮ้ยเอลูชั่นจริง เหี้ยพี่กู
กูแม่งของแท้ว่ะ
แปลกๆละ
<laughs> แล้วรุ่นต่อไปน่าจะเป็นรุ่นเฮดอะ
เฮดเลยนะ
น่าจะรุ่นบน
รูนบนนะใช้คำว่าน่าจะแล้วไม่การันตีแล้วอ่ะเรานี่
ไม่การันตีแต่เป็นเฮดแน่นอน
อ๋อคือสักรูนหนึ่งแต่ออกเฮดแน่นอน
ใช่ใช่
เอาละพี่กู นักทำนายรูนว่ะ
กว่า
พ่อหมอนัว
เพราะหมอน <laughs>
มันยังไม่บวกอ่ะผม
คนเราแม่งมักคาดหวังกับอะไรแล้วแม่งจะผิดหวังอะมึงคอยดูนะ
เดี๋ยวไปแวะฟาร์มก่อน เดโวจะตายไหมวะถ้าผมมันติ ไม่ตายวะ ติกิมออยู่ไม่ตายวะ ถ้า16น่าจะตาย หาสเปลต่อแล้วกันเล่นกับกิมมอร์ทันเดอร์
ตายดอนมึงคิดว่ามึงถึกมากเหรอคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมีแค่กันเวทชิ้นเดียวเนี่ยมึงวิ่งจ่ายเลยนะ
เฮ้ย ร่างตาย อาดอนนะเมื่อกี้
เออ เวทชิ้น ดอนซัพพอร์ตไลน์ รอดูเนี่ยรอดูลุ้นรอดู
เฮดใช่ไหม
อืม
สักรูนเนี่ยต้องออกเฮดใช่ไหมข้างบนอ่ะ
นั่นแหละกูบอกแล้วรุนบนเชื่อกูว่าบอกแล้วมันยังเป็นรุนบนเหมือนเดิมแต่จะเป็นรุนอะไรนั้น
ไม่งั้นอยู่ข้างบน
กูคิดว่าเป็นเฮดนะ
วิ่งเลย หันหลังมองด้วย
โอ้รีเจนว่ะ
ดีเจนว่ะพี่โอ้
แต่ก็ยังเป็นรุนบนอยู่ดีนะ
โอเคโอเคโอเค ถือว่าอัตรายัง 100% อยู่
ไม่อัตรายัง50-50
อ๋อโอเคโอเค
มันต้องไม่ใช่50เดี๋ยวมันต้องเป็น 70-30
เอ้ยเดโวอยู่นี่ ผมจะได้สเปลแล้วขอคลิปสักนิด เข้าสู่ช่วง ทีมเราไม่บวกทีมมันก็ไม่บวก
พักเบรก
Defend your buildings, damn it!
ฟาร์ม หา BKB ก่อน เมทเยอะ
ผมได้สเปลแล้วอันนี้หา16มันจะเอาพี่ปะนะจะมีวาร์ปอยู่นะ
ไม่น่าเหลือ
เฮ้ย วาร์ปอยู่
หาให้หน่อยได้ปะเติม damage
เฮียมันวาร์ปอยู่เดี๋ยวมันผ่าไม่ออก
โอเค
นู่นนู่นเหลือเคนข้างหลัง
เคนจาคุ เคียวจูโร่
ไอ้นี่ก็จะตายจะตายหมดเลย พี่เกียนติใส่พี่นะ
แม่ง เต็มเลย
อาเคนกับเคนเนี่ย
เต็มเลย
เฮียกูอยากเช็ควาดมากเลยกูจะกลัวโดนกระซวก โอเคมีแค่ฟ้า
อู้ตันตี
โอ้ยตันสี่
อู้ อู้
อโลตันสี่
เวอร์ถ้ามีอันตีช็อตนั้นกูท็อปไฟ
เมื่อพี่อยู่ป่าทีเดียวหมดเลย หรือถ้าไพโลแบบเล่นกระถาฟ้าอะไรอย่างงี้นะไปหมดเลยเมื่อกี้
แน่ มอทาฟ้าท็อปไฟ
เป็นช็อตที่แบบนานๆจะเกิดขึ้นนะเว้ยไพโลตันแบบเนี้ย 3-4 ตัวเงี้ย
ตาย
ไปทางไหน ที่ป่ามันก็ไม่มีหวาดแล้วนะ วิ่งผ่าไม่เจอเลย เมียนติให้
ความล่างกันได้ ที่บอกแล้วรุนล่าง
ผมดันไว้อยู่
รอบนี้
อเปล่า
เห็นไหมมันออกรุนบนครบ 2 รอบแล้วมันก็เป็นรุนล่างแล้วเนี่ยดูดิ
ได้เสมอถ้าเธอต้องการ เอ้ยรอบนี้ดูล่างเหรอ วิ่งเลยพี่โดน ตัดบิงแล้วตัดบิงไอ้ปลาหมึกแล้ว สวย ดับเบิลวะพี่
กูบอกแล้วรุนแล้วเชื่อกูยัง
เนี่ยพี่กูแม่นแม่น เพราะหมอนู
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เอ้ยมันดีนะป้อมไหนวะ
ดีแดงป้อมล่าง
เฮ้ยโซโล่ปลาหมึกว่ะ
หมึกย่างไฟ
หมึกย่างไปเลย แต่จอเวทต่อ
ตอนนี้รุนล่างอีกรอบนึงอ่ะ
อีกแล้วอ่ะ จะไม่วิ่งไปตัดละไกลไป
จะเกิดแล้วเนี่ย20 นาที รุนล่าง
โมละหมดละหมดละ
หมดโปรแล้ว
อัตราวิเลตตกอะวิเลตตก
เหลือ 30% แล้ว แต่มันเป็น illusion นะข้างบนอ่ะ
เฮ้ยถ้าอินลูเอามาแลกกับ double นะ
<laughs> ตกไปอีกแล้วเหลือ 10% แล้ว
เอาพี่มาเอา double ไปเอา double ไปเอาวอลมา ไอ้เฮียดอนไล่เต่าอ่ะ
กินเต่าแล้วดอนเต่าแล้วแต่ได้กระทาฟ้าใส่ให้ดังเลยโชว์ skill 2
ยังไม่มา
หมากูก็ไม่ออกอ่ะ
เพื่อนอัพให้
มันโง่ไปอ่ะ Dark Snake
ตายไหม มันอยู่ไหนกันหมดก็จะกระจายกันหมดเลย
โยกไปเดียวแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower. Defend your buildings, damn it!
The Legion
Have destroyed a
วอล์กกันเลย
ถ้ามันปักหวานฟ้าไว้แล้วมันโดนดึงนี่กู
A Legion barracks has been
หาย
ไม่น่าบังหรอก
destroyed. A Legion barracks has been destroyed.
เฮ้ยทันเดอร์เดินใส่ขนาดนี้เลยเหรอวะ ที่เหลืออะไรเนี่ยอยู่อะไรกันหน้าบงหน้าบ้าน นี่ถ้ามันผลักเข้าบ่อเนี่ยบรรลัยเลยนะ
แมงป่า
คนเห็นแล้วเฮียรอเลย เฮ้ยมันเบลพี่มันต้องเลือกมันจะไปแล้วมันจะอยู่นั่นเออนั่นไง สวย เฮ้ยผมพาไปแล้วไม่มีกูตีสด ตายหมดว่ะพี่
ว้าเต่าแม่งกด S ใส่
No one is going to save you.
เอากดมาขึ้นมา เฮ้ย ขายทิ้งอะของมึงอะมึงจะวิ่งหนีกูทำไม
อ่า <laughs>
เออ
เฮ้ยเรามีรูนบนพี่รูนอะไรบอกมาดิอ่ะจบแล้ว GG ว่ะทุกคนเกมนี้สำหรับ Thunderbringer นะ เป็นเกมเร็วนะเกมนี้ไม่นานนะน่าประมาณแค่เท่าไหร่20 นาทีได้มั้งเนี่ย มีไอเทม basic พื้นฐานเลยเจาะเวทกิมมอร์ spell นะแค่นี้ก็โคตรแรงแล้วฝากกดไลค์ subscribe มาเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็มานี่ ไปละ bye ครับ